โอเคมันวิ่งมาว่ะทุกคน นี่เรียบร้อยก็ต้องขอสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับผม natspicer นะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเซิร์ฟโซโล่ครับก็เป็น อี พี ที่สองนะสำหรับเซิร์ฟนี้เนี่ยซึ่งผมก็ป้องกันบ้านอยู่นะมันก็มีพวกเด็กๆพวกนี้แหละมันมาบุกบ้านผมอ่ะทุกคนเนี่ยดูรอบบ้านผมเดี๋ยวมันก็จะมีเป็นบ้านแคมป์พวกนี้ครับก็หลายบ้านเลยนะพวกมันก็แบบมาปีนบ้านผมไงโอเคซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ต้องอยู่บ้านก่อนครับเราก็ต้องแบบว่ากันบ้านก่อนนะเดี๋ยวพวกมันก็จะมาบุกอีกรอบหนึ่ง โอเคซึ่งพวกนี้เนี่ยมันก็รวมหัวกันนะมันก็ไม่ใช่ทีมนะแต่ว่ามันก็รวมหัวมาปั่นผมไงทุกคนเนี่ยเอาปืนกลมือฟาร์มมันพวกนี้เนี่ยแล้วก็มาจัดผมนะเนี่ยแต่ว่ามันก็เอาปืนมาแจกผมนั่นเองครับทุกคนง่ายๆนะนี่ตรงนี้มันก็มีคนสร้างด้วยครับโอ้โหดูรอบบ้านผมเดี๋ยวตอนนี้เป็นเมืองเลยครับทุกคนมีแต่บ้านแคมป์ไปหมดเลยเนี่ยโอเคก็แป๊บนึงครับที่ผมก็จะลองไปปีนดูครับว่าบนบ้านนี้เนี่ยมันจะมียังไงนะนี่ เอ้ยมันปีนได้อยู่ครับตรงนี้มันก็ไม่ปิดนะโอเคผมก็จะไปเอาบันไดครับแล้วก็จะปีนบ้านมันให้ดูนะผมว่ามันไม่ได้ใส่รหัสล็อกเราก็จะได้ไปไปเอาของในบ้านมันนั่นเองครับอ่ะก็เป็นบ้านแคมป์มันนั่นเองครับโอเคเดี๋ยวผมก็ไปเอาบันไดก่อนแล้วกันครับ มาครับตอนนี้ผมก็เอาบันไดมาเรียบร้อยครับเราก็แปะไปเลย นี่บอกเลยครับว่าพวกเด็กพวกนี้เนี่ยมันมาปล้นบ้านผมอ่ะทุกคนเราก็ต้องจัดก่อนนะนี่ นี่มันอยู่ว่ะโอเคได้อยู่ นี่ครับเราก็ได้ของมาประมาณนี้ครับก็เป็นของฟาร์มนะมีไม้มีหินพวกนี้ โอเคเอ้ย เอามีคนวิ่งมา โอ้โหเราไปเม็ดหนึ่งครับทุกคนไม่เป็นไรเอ้ยมันเกิดบนนี้ว่ะทุกคน อันนี้มันก็อยู่บนบ้านครับซึ่งมันก็มีเสียงเท้าอยู่เดี๋ยวผมก็ขอไปจัดตัวนี้มาก่อนครับนี่เมื่อกี้มันใช้ปืนอะไรวะมันมันยังไม่ยิงนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นปืน คิว บี แซด เนี่ยไปชาร์จเลยครับ อ่ะนี่เอ้ย โดนโดนโอเคร่วงครับทุกคน มาครับเมื่อกี้มันก็มีคนอยู่บนบ้านนะนี่ผมก็ขอไปดูก่อนครับเพราะว่าถ้าผมไปเก็บของตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะยิงผมก่อนนะทุกคน โอเคเราก็ปีนขึ้นไปครับ บอกเลยครับว่าบ้านนี้เดี๋ยวผมก็ค่อยมากำจัดและกันให้ดูนะนี่ก็เป็นบ้านแคมป์พวกนี้เลยครับโอ้โหไอเด็กพวกนี้มันแสบว่ะเฮ้ยเสียงเท้า นี่โอ้โห มันปิดทันว่ะทุกคนอุตส่าห์ยังได้แล้วก็ ไม่เป็นไรนะอันนี้ผมก็สามารถปีนได้เปล่าวะ ก็ โอ้โหผมว่ามันปีนไม่ได้ว่ะมันก็จะแปะบันไดได้อยู่แต่ว่ามันจะขึ้นยังไงตรงนั้นน่ะโอเคก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ค่อยมาจัดทีเดียวครับเดี๋ยวผมก็ไปคราฟระเบิดระเบิดน้ำมันพวกนี้แล้วก็มาแปะบ้านพวกมันให้ดูนะโอเคก็ประมาณนี้ครับอ่าเดี๋ยวเราก็ไปยิงเปล่า ไปครับตอนนี้เราก็อยู่กับบ้านแคมป์อีกหลังหนึ่งครับมันก็มาสร้างใหม่หลังบ้านผมนะนี่ซึ่งมันก็อยู่ในบ้านครับทุกคนนี่เห็นป่ะปืนแวบๆเดี๋ยวผมก็ step กระโดดครับปั๊บนี่นี่เรียบร้อยบอกเลยครับว่าจะสู้ คิว บี แซด ของเราได้ยังไง โอเคก็มันขึ้นไงวะเนี่ย นี่ครับเราก็น่าจะขึ้นได้อยู่นะ นี่ก็มีเป็นปืนกลมือนะทุกคนมันก็มาปั่นผมไงบอกแล้วพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็ค่อยไป raid บ้านมันให้ดูนะทุกคน นะ มาครับตอนนี้เราก็เอาปืนมาครับเราก็จะไปตามล่าคนนะคือเมื่อกี้เนี่ยผมก็ทำปืน คิว บี แซด ตกครับเมื่อกี้โอ้โหเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมก็จะลองไปตามหาดูครับว่ามันสร้างบ้านอยู่ตรงไหนนะมันก็เอาปืนปุ๊บมันเข้าไปสร้างบ้านแคมป์เลยครับทุกคนน่าจะเป็นบ้านแคมป์นี้นะนี่มันก็เอาปืน คิว บี แซด ผมไปว่ะเดี๋ยวผมก็ต้องไปเอาคืนให้ทุกคนได้ดูนะเนี่ยเราก็ขู่ไปครับ โอเคบ้านนี้เลยครับทุกคนนี่เอ้ย เอ้า โอ้โหเอ้าชุดไทยเปล่าวะ เรียบร้อยครับชุดไทยว่ะเดี๋ยวผมก็ จะเอาให้ทุกคนได้ดูแล้วกันครับชุดไทยคือบ้านผมก็ยังไม่มีชุดไทยนะเราก็โดนชุดไทยยิงว่ะ โอเค มา ไปครับตอนนี้ผมก็หยิบเป็นปืน เอ็ม โฟร์ ครับซึ่งผมก็อยากได้ชุดไฮมากเลยว่ะคือตอนนี้บ้านผมก็มีแค่ชุดเหล็กครับเมื่อกี้มันก็มีคนใส่ไฮมาเราก็ต้องจัดมานั่นเองครับเดี๋ยวมันก็จะหลุดมือไปนะ นี่ตอนนี้ผมก็ขออยู่บนบ้านก่อนครับเพราะว่าเราก็ต้อง save หน่อยมันมีคนอยู่นอกบ้านหลายคนไง โอเค แถวไหนวะเนี่ยหายเฉย มาก็เอาเห็นปะโอ้โหข้างหน้าผมไกลๆเนี่ยมันก็มีคนอยู่ครับผมว่านี่เป็นชุดไฮเปล่าวะเดี๋ยวผมลงเลยแล้วกันครับเนี่ยเราก็เอาปืน เอ็ม โฟร์ มาเลยครับ นี่มันก็อยู่ไกลๆนู่นครับ โอ้โห เราจะรอดเอ้ยอันนี้มีชุดมาครับเป็นชุดเหล็กด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นปืน เอ็ม โฟร์ แล้วกันครับอุ้ยหลังมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็คนนี้ก่อนปั๊บโอ้ โอ้โหเกือบตายเดี๋ยวผมก็ขอเข้าบ้านก่อนครับทุกคน นี่ครับเกือบตายโอ้โหเหลือสามว่ะดีครับที่เรารอดมาได้นะที่ผมก็ ขอปั๊มยาก่อนแล้วกันครับโอ้โหผมก็เกือบเกือบมืดนะทุกคน โอ้โหอีกเม็ดเดียวผมก็ร่วงเลยโอเคก็ปั๊มยาไปครับเดี๋ยวผมก็ค่อยไปเก็บของแล้วกันครับตอนนี้เราก็ สาหัสนะเกือบตาย โอเคคือผมจะไปเก็บของก็ไม่ได้ครับเพราะว่ามันมีคนอยู่บ้านแคมนะนี่บนบ้านนี้เลยครับเห็นปะโอ้โหไอตัวนี้มันแสบอ่ะทุกคนมันก็รอดักหน้าบ้านผมเลยครับ โอเคก็ไม่เป็นไรนะ นี่ตัวนี้เลย มาครับเดี๋ยวผมก็ค่อยไปเรดบ้านมันให้ดูนะตอนนี้ผมก็หาศพมันก่อน เมื่อกี้ตัวที่ผมยิงมันตายตรงไหนวะ ผมว่าน่าจะเป็นแถวนี้อ่ะเห็นแล้วศพมันอยู่หลังผมครับ โอเคก็อ่ะนี่เลย มาครับมีของอะไรเฮ้ย คิว บี มาว่ะเฮ้ยโอ้โหดูครับไอเด็กนี่มันเวรจริงว่ะทุกคนมันก็มาสร้างแคมป์นะบ้านผมนะมันก็รอดักบ้านผมครับเดี๋ยวผมก็จะจัดให้ทุกคนได้ดูนะ ตอนนี้เราก็ได้ คิว บี มาเดี๋ยวผมขอปั๊มยาก่อนแล้วกันครับ ไปครับก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ คิว บี มาครับซึ่งผมก็เอา คิว บี มาใส่แล้วกันครับเนี่ยเราก็ใช้เลยนี่บอกเลยว่า เอ็ม โฟร์ เราก็เก็บไปครับเฮ้ยอันนั้นเป็นชุดท้ายเปล่าวะ มันก็อยู่หลังบ้านนั้นครับทุกคน เนี่ย โอเคซึ่งตอนนี้ผมก็ใช้ คิว บี อยู่ก็ก็ไปได้อยู่ครับเนี่ยโดนไปเม็ดหนึ่ง โอเคบอกเลยครับว่าชุดไทยเนี่ยผมไม่ปล่อยแน่นอนครับที่มันยิงผมเมื่อกี้เนี่ย โอเคก็อันนี้เป็นฟาร์มันครับ เดี๋ยวผมก็จะลองจุกไปหามันก่อนละกันครับผมก็อยากได้ชุดไทยไง โอเคเราก็เอาหลอดยามาครับทุกคน น่าจะได้อยู่ เฮ้ย หลังอ่ะมันยิงใครวะ โอเคผมว่าน่าจะโล่งเลยครับแถวนี้เนี่ย ไปครับเดี๋ยวเราก็ขอไปจุกหามาละกันนี่ตัวนี้เลย อุ้ย อ้าวเป็นตัวชุดไทยเมื่อกี้ครับทุกคน โอเคตอนนี้ผมก็ใส่ คิว บี อยู่เราก็น่าจะบวกไหวอยู่ครับชุดไทยก็ไฮดิวะมาดิ นี่ครับก็ตัวนี้เลยปั๊บ อ้าวหายตรงไหนวะเนี่ย โอเค นี่เอ้า โอเคยิงไปครับ เม็ดหนึ่ง ร่วงร่วงครับทุกคนร่วงครับตอนนี้เราก็เกือบตายนะทุกคนเอ้ยมีคนเข้ามาโอ้โหอ้าวร่วงครับไม่เป็นไร นี่ครับก็เป็นเด็กที่มันดักบนบ้านผมว่ะนักบ้านผมนะผมก็ตายกับมันหลายรอบเลยครับเดี๋ยวผมก็ขอเอา เอ็ม โฟร์ นะเพราะว่าเมื่อกี้มันมีชุดไทยตายแล้วไงนะบ้านผม โอเค ผมว่าชุดไทยมันมีคนเก็บอย่างวะ ที่ผมยิงล้มไปอ่ะ นี่ครับตัวนี้เลยเฮ้ยผมว่ามันเก็บละ โอ้โหชิบหายครับทุกคนที่ผมก็ต้องยิงตัวนี้ให้ทุกคนได้ดูนะ เพราะว่าถ้าผมไม่ยิงเนี่ยก็ก็ฟรีแน่นอนครับผมอุตส่าห์ยิงชุดไทยไปล้มหนึ่งโอเคก็ ไปครับตอนนี้เราก็ดูมาอ้าวมันวิ่งเลยครับ นี่ ก็เอาชุดไทยคืนมานะเราไม่ปล่อยให้มันหนีแน่นอนครับ เราก็อุตส่าห์ยิงชุดไทยตกครับคือตอนนี้เนี่ยเลือดผมก็อยู่ชั้นล่างนะผมก็ไม่ได้เอาขึ้นมาครับ โอเคก็ไปครับเราก็ขอเอาเป็นเซตกระดูกแล้วก็ไปบวกกับมันต่อเนี่ย เราก็จะเพิ่มเลือดนิดนึงครับมับโอ้โหยี่สิบสองมันก็บวกสี่นั่นเองชิบหายละแล้วก็เกือบร่วงครับนี่ผมก็ขอเล่นบนบ้านดีกว่าเนี่ยตัวไก่วิ่งมาเก็บของ โอเค เราก็จะดูว่ามันจะอยู่ตรงไหน อ่า บอกเลยครับว่าผมก็ต้องเอาให้ได้อะชุดไทยเมื่อกี้เนี่ยมันหายแล้วเหรอ โอ้โหผมอุตส่าห์ยิงแบบยิงล้มไปแล้วนะชุดไทยตัวนั้นน่ะมันก็มีคนมาเก็บครับทุกคนก็ไม่เป็นไรนะ แต่เราก็ต้องเอาให้ได้ โอเคเฮ้ยชุดไทยมาว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องได้อยู่ครับ นี่ตัวนี้ผมก็บอกเลยว่าผมไม่ปล่อยแน่นอนครับ ก็ประมาณนี้ครับซึ่งมันแล้วก็หลบอยู่ตรงนั้นนะ โอเคเราก็ดูเชิงก่อน น่าจะได้เปล่าเอ้ยมันมีคนเคาะมาครับผมว่ามันน่าจะวิ่งครับ ใช่ป่ะผมว่ามันอ้าววิ่งแล้ว โอเคเฮ้ยหลายเม็ด โดนอยู่โดนอยู่ โอ้โหรอดได้ไงซึ่งมันก็โดนประมาณ สามสี่ นัดครับมันก็เป็นชุดไฮด้วยไงมันก็น่าจะถึกปกติครับทุกคน นี่ครับตัวดักครับทุกคนตัวดีเลยตัวนี้เนี่ยมันก็ดักบนบ้านไม่ใช่บนบ้านเดี๋ยวนะบ้านผมเลย โอเคที่ผมก็ค่อยไปหาบ้านแคมป์มันหรือว่าเป็นบ้านมันนะเราก็ไปจัดให้ทุกคนได้ดู โอเค มาตอนนี้เราก็ตามล่าชุดไฮครับอ้าวมันอยู่ในป่าครับ โอเค ยิงไป โอ้โหโดนไปสองเม็ดครับทุกคน ผมว่าถ้าผมเคาะไปอีกรอบเนี่ยมันก็น่าจะล้มนะ เนี่ยมันน่าจะหลบหลังหินครับที่ผมก็ขอเอาตัวนี้ก่อน นี่นี่โอ้โหสองเม็ด มา เฮ้ยชุดไฮวิ่งครับบอกเลยครับไม่น่ารอดไม่น่ารอดโอเคได้อยู่ มาครับตอนนี้ผมก็ยิงชุดไฮล้มไปเลยนะซึ่งเราก็จะไปเก็บของก็ไม่ได้ครับเพราะว่ามันมีตัวดัก นี่ผมก็ขอทิ้งปืน เอ็ม โฟร์ ครับแป๊บหนึ่ง ผมจะไปเอาปืนกลมือดีกว่านะเนี่ย แล้วก็เอากลมือมาครับแล้วก็เก็บ เอ็ม โฟร์ นะทุกคนเพราะว่าถ้าผมเอา เอ็ม โฟร์ ลงเนี่ยผมก็น่าจะโดนดักนะแล้วก็ตัวนั้นมันเป็นตัวดีเลยครับอยู่บนบ้านแล้วก็เรายิงผมด้วยไงโอเคไหนว่าศพเมื่อกี้ นี่ครับมันคานอยู่ โอเคตอนนี้ผมก็ยิงมาเลยครับเฮ้ย เฮ้ยตัวนี้ปืนอะไรวะ นี่ครับตัวนี้มันก็น่าจะ คิว บี ครับใช่ปะเอาผมเอา คิว บี แซด มาเลยครับเนี่ยมันก็อยู่ในตัวชุดไทยนะเดี๋ยวผมก็ขอปั๊มยาก่อนนี่เลือดน้อย นี่ครับก็เป็นตัวส้มอยู่ข้างหน้าเราแป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมก็ขอไปเก็บชุดไฮแล้วก็ไปเก็บในบ้านครับผมก็ยังไม่อยากบวกนะเราอุตส่าห์ได้ของดีครับเนี่ยไปเก็บแป๊บหนึ่งปั๊บเรียบร้อยตอนนี้ผมก็ได้มาเลยครับ โอเคดูครับทุกคนนี่อย่างเฟี้ยวแล้วก็ขอกลับบ้านก่อนครับแล้วก็ไปเก็บของนะแล้วก็มาบวกใหม่ ไปครับตอนนี้เราก็เก็บชุดไอมาเรียบร้อยครับซึ่งผมก็เอาปืนฟาร์มาสออกแล้วกันครับเพราะว่าคนมันก็กลับไปหมดแล้วเนี่ยที่ผมก็จะมา raid บ้านนี้ให้ดูครับก็เป็นบ้านแคมป์เอเด็กนี่เลย นี่ดูครับตอนนี้มันก็อยู่บนบ้านด้วยนะซึ่งผมก็บอกเลยครับว่าชิวๆไม่กลัวครับ เราก็พาระเบิดน้ำมันมาเจ็ดเจ็ดลูกเนี่ยอะ ป่ะ เดี๋ยวผมก็จะจัดให้ดูนะครับนี่คือเมื่อกี้เนี่ยผมก็เข้าไปเลยครับแต่ว่ามันเป็นกับดักนะเราก็ต้องยิงตรงนี้ครับไม่ใช่ยิงดิเราก็แปะระเบิดตรงนี้ครับ นี่ โอเค นี่เป็นไงเราคนจริงครับเอ้ยมันอยู่ไหนวะ นี่โอ้โหมันตกว่ะทุกคนล่วง โอเคบอกเลยครับว่าไอเด็กนี่มันเอา เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะรีแบบว่ารีพื้นมันให้ดูครับข้างล่างเนี่ยมันจะมีกับดักด้วยนะ แล้วก็เมื่อกี้ผมก็ขึ้นมาแล้วแหละแล้วก็มันแบบมันลื้อมันลื้อพื้นนะผมก็ตกลงไปที่หนามครับ โอเคซึ่งตอนนี้ผมก็น่าจะได้บ้านแคมป์มาแล้วอ่ะบิวอยู่ตรงนี้ มาเรียบร้อยเดี๋ยวผมก็ขอรื้อบ้านแคมป์แถวนี้ครับเพราะว่าถ้ามันมีบ้านแคมป์เนี่ยผมก็จะอยู่ไม่รอดนั่นเองครับ โอเคก็สร้างบิวมานะ เราก็จะเอาบ้านมันมานั่นเอง เนี่ยเดี๋ยวผมตอนนี้เราก็ raid บ้านแคมป์ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะไป craft ระเบิดแล้วก็ไป raid บ้านหลักมันให้ดูเลยนะทุกคนก็เป็นเด็กพวกนี้ไงคือถ้าผมปล่อยมันมันอยู่ไม่รอดไงทุกคนผมยิงคนไปปุ๊บเนี่ยมันก็รอดักผมนะโอเคก็ไม่เป็นไรครับ เนี่ยตอนนี้ผมก็รื้อรื้อไปเลยครับ นี่ได้อยู่ โอเคป่ะ เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปดูกับดักครับอ่าเห็นป่ะโอ้โหกับดักเพียบเลยครับทุกคนเนี่ย โอ้โห มันก็สร้างแคมป์แบบว่าเราลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะรื้อครับเราก็จะตกลงไปนะไอเด็กนี่มันเหลี่ยมจริงว่ะทุกคน โอเคก็ไม่น่ามีของเหลือครับก็เป็นแค่บ้านแคมป์นะ ไปครับเดี๋ยวเราก็ไปหาระเบิดเลยเขาไป raid บ้านที่มันปีนบ้านผมนะไม่ใช่ปีนในข้างๆนั้นน่ะ เอาตรงนี้อีกบ้านหนึ่งครับ นี่ มันเป็นบ้านกับดักน่าจะเป็นบ้านมันด้วยครับเดี๋ยวผมก็มันมีบิวเปล่าวะ ผมว่าไม่น่าบิวมีบิวนะเราก็คราฟเลยเลยแล้วก็ไปรื้อต่อโอเค ไปครับเดี๋ยวเราก็มันไม่มีบิวนะบ้านนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็รื้อไปเลยบอกเลยครับว่าผมจะปล่อยไม่ได้นะ โอเค ตามนี้เลยครับ ตอนนี้เราก็รื้อมาหลายบ้านเลยครับก็เป็นบ้านแคมป์แถวๆบ้านผมนะเนี่ย บอกเลยครับว่าเราไม่ปล่อยครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยเนี่ยมันก็จะดักยิงเราไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมก็ค่อยไปหาแล้วก็ไป raid บ้านมาแล้วกันโอเคเราก็ปิดไปครับนี่เราก็เป็นบิวของเรานะ ไป มาครับตอนนี้เราก็มาอีกบ้านหนึ่งครับซึ่งผมก็ได้ครับเป็นระเบิดน้ำมันครับแล้วก็จะมา raid บ้านแคมป์นี้ครับซึ่งมันก็ดูดิมันทำโคตรสูงเลยนะแต่ว่าผมก็จะ raid ตรงนี้นะครับก็เป็นที่ขอบประตูมันนะก็เป็นเสานั่นเองครับเนี่ย ไประเบิดไปเลย บอกเลยครับว่าถ้ามันทำแถวบ้านผมเนี่ยผมก็จะจัดให้หมดนะอันนี้ก็เหลือกำแพงหน้าอีกประมาณสองลูกมันใกล้พังแล้วอ่าได้อยู่ โอเค ปั๊บมันก็น่าจะล่วงไปหมดนะเนี่ยโอ้โหพังเรียบร้อยน่าจะได้อยู่ โอเคไปดูของครับ ก็ประมาณนี้นะ ของมันไม่เหลือเลยว่ะ โอเคแล้วก็สร้างบิวไว้ครับแล้วก็รื้อไปถอนไปนี่หรือถอนไปเลย เพราะว่าถ้าผมปล่อยเนี่ยไม่ได้ครับเราก็ต้องกำจัดพวกนี้ให้หมด โอเคก็รื้อไปครับ เนี่ยบ้านมันไม่มีของเลยวะ น่าจะมีของนะทุกคนเพราะว่ามันเอาปืนมายิงผมอยู่นะ โอเค ก็รื้อกำแพงพวกนี้ไปครับ แน่ ก็ไปเลยจัดไป โอเคก็ประมาณนี้ครับทุกคนซึ่งเราก็ มาแบบว่ามายิงคนให้ดูนะ เราก็มากันบ้านครับ ซึ่งมันก็มีคนมาเล่นกับเราไง โอ้โห มายกพวกมาแบบมาบ้านผมเลยครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ผมก็กันบ้านน่าจะได้แล้ว อ่า เราก็ปิดไว้เลยครับ เพราะว่าถ้าผมไม่ทำแบบนี้เนี่ย มันก็จะมีคนมาทำบ้านแคมป์ใกล้ๆบ้านผมนะ โอเค เราก็เลือกตรงนี้ไปครับ แน่ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเซิร์ฟโซโล่ครับ ซึ่งผมก็มากันบ้านให้ทุกคนได้ดูนะ อันนี้มันก็เป็นเซิร์ฟโซโล่มันก็เล่นคนเดียวนะ แต่ว่าพวกมันก็มาประมาณ สามสี่ คนไง มันเป็นตี้คนละคนครับ อ่ะ แล้วก็มาแบบว่ามารวมหัวหรือก็มาเล่นกับผมนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปการเล่นแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ บายครับผม